รถไม่ดีเราไม่ขาย รถที่เราจะขายต้องเป็นรถดี
สวัสดีค่ะ
ก็เจอกับเราอีกแล้วนะครับผมนะฮะเจ้าชายขายรถกับ
ไนท์ค่ะ
คุณนึกว่าลืมชื่อตัวเอง นะฮะจากโชว์รูมหลังคุณคนรถสวยนะครับลำลูกกาคลอง2จังหวัดปทุมธานี นะฮะวันนี้เราก็มีรถเสนออีกคันหนึ่งนะครับเป็น Mazda เท่าไหร่นะ
มาด้า2ค่ะตัว Sky Active นะคะ
ปีอะไรเอ่ย
ปี 2018 ค่ะราคาเสนออยู่ที่
อ๋อนึก
400,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นเอง
เอาให้ส่วนลดไปอีก20,000ไป
มีโปรโมชั่นส่วนลดให้ลูกค้า 20,000 นะคะรถคันนี้เหลือราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ ลูกค้าเครดิตดี
ฟรีดาวน์รับเงินสดกลับบ้าน 20,000 บาท
หรือจะมาเป็นตัวซับดาวก็ได้
ถูกต้องค่ะ
หรือจะมาเป็นส่วนลดก็ได้
ถูกต้องค่ะ
สำหรับ ลูกค้า เครดิตดีรับเงินกลับบ้านไม่พอ ขับฟรีอีก
90 วันกันเลย
ทั้งขับฟรีทั้งรับส่วนลดทั้งรับเงินโอ้ย
เยอะแยะมากมาย
มากมายก่ายกองใช่ แล้วก็วันนี้นะครับก็ เราก็มีโปรโมชั่น อีก หลายอย่างเลยมีอะไรบ้างน้องไนท์
ไม่ว่าจะเป็นบริการหลังการขายนะคะหรือจะเป็นของแจกของแถมหลัง
ครับ
การออกรถรับรถกลับบ้านของเรานั่นเองนะคะ
ครับผม ก็มีฟรีจัดฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบฟรีประกันไปเลย
ใช่
กี่ปี
1 ปี
<laughs> มีซ่อมอู่ซ่อมศูนย์ รับประกันกล่องเครื่องเกียร์
2 ปี
ถ้าอีกกี่กิโล
หรือ 25,000 กิโล
มีบริการฉุกเฉินให้อีก
1 ปี 24 ชั่วโมงกันไปเลย
แล้วก็มี น้ำมันเต็มถังไหมหรือว่า
ไม่เต็มค่ะ 1,000 บาท
โอเคนึกว่าให้เต็มถัง
<laughs> ช่วงนี้น้ำมันแพงนะคะ
มีกล้องติดหน้ารถให้ไหม
มีค่ะมีกล้องติดหน้ารถแถมให้ลูกค้าทุกท่านด้วย
ก่อนปล่อยเนี่ยมีตรวจเช็คสภาพก่อนปล่อยไหม
มีค่ะแล้วก็ยังมีการบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะคะ
โอเคนี่ก็คือโปร โมชั่นและของแจกของแถมของเราแบบย่อยๆ
ใช่ค่ะ
กระจกแบบไฟฟ้านะฮะไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม ที่เปิดฝากระโปรงหลังแล้วก็โปรงหน้าแล้วก็ ที่ ถังน้ำมัน คันนี้นะครับดูไมล์ได้นะครับ 33,550 กิโล วิ่งน้อยมากนะครับผม ไฟขึ้นโชว์เดี๋ยวเราจะเปิดได้นะครับรถเพิ่งเข้า นี่คือภายในนะครับโทนสีดำนะครับ HMA AUX ใช้งานได้ตามปกตินะครับ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะฮะ ส่วนเบาะนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะฮะ เข้ารูปเข้าทรงยังเข้ารูปเข้าทรงอยู่แบบว่ากลิ่นไอความใหม่ยังอยู่เลย นะครับส่วนกุญแจ keyless นะครับ ไม่ต้องใช้มาหมุนแค่ห้อยกางเกง นะครับส่วนแอร์นะครับแอร์ยังเป็นระบบมือหมุนอยู่นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้ ส่วนทางคนนั่งด้านหลัง นะเช่นกันก็ยังเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นี่คือมุมกว้างของรถคันนี้นะครับด้านหน้านะฮะ ดูดีมีสง่านะครับรถใหม่ เรามาดูฝั่งคนนั่งด้านซ้ายนะฮะ ฝั่งคนนั่งด้านหลัง
เป็นไงกันบ้างคะรถเรา
ก็ ถ้าท่านชอบนะครับ ทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างหรือ โทรมาได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกับทางช่องเราด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ